บอกเคล็ดลับวันออกทริปแดดจ้ายังไงไม่ให้ผิวเสียไม่ให้หน้าพังนะคะ หลายคนเจอปัญหาเรื่องของฝ้าอยู่ แล้วก็ยิ่งหน้านี้แดดแรงมากๆ ยู วี แรงมากๆทำยังไงให้กลับไปแล้วหน้ายังสวยใสฝ้าไม่ขึ้นหน้าไม่หมอง วันนี้เกดมีเคล็ดลับค่ะ ถ้าในกลางวันนะคะ คุณออกมาเที่ยวแบบนี้แล้วเจอแดดนะคะ แบบเกดอย่างเงี้ยจ้าแบบสุดๆนะคะ เคล็ดลับเลย ถ้าเรากลับบ้านทันทีนะคะ ให้ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น ล้างคราบเมคอัพคราบสกปรกรวมไปถึงฝุ่นละอองต่างๆ ที่เราโดนระหว่างวันเนี่ยออกให้หมดด้วย cleansing อย่างเบามือนะคะ ล้างเบามือเสร็จแล้วเราก็ใช้สบู่ค่ะของ KETHY ล้าง เพราะว่าที่แนะนำเป็นสบู่ของ KETHY หรือว่าสบู่อื่นๆก็ได้นะ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง จะได้ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึงไม่ระคายเคือง ส่วนสบู่สมุนไพรของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งว่านนางคำไพลลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า ล้างเสร็จหน้าจะไม่แห้งนะคะ ไม่กร้าน ให้ความชุ่มชื้นกับผิว และเกดเองก็มีเคล็ดลับค่ะ ในส่วนของการบำรุงเราก็จะต้องลดเม็ดสีเมลานินนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เพราะว่าเรามาตากแดดทั้งวันละ เราก็ใช้ตัวนี้เซรั่มทารอบเลยนะคะ ทั่วใบหน้าชุ่มๆ ยิ่งไปแช่ตู้เย็นเย็นๆเนี่ยยิ่งสบายผิวสบายหน้าเลยค่ะ และให้ทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระเช่นบริเวณโหนกแก้มนะคะ หรือว่าบางคนมีฝ้าตรงหน้าผากสันจมูกหนวดอย่างเงี้ยก็คือทาได้ทาซ้ำทาเยอะได้ทำให้ปลอบประโลมผิวด้วย ให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วแข็งแรงเร็ว แล้วก็อาการหน้าหมองหน้าคล้ำ อาการฝ้าก็จะดีขึ้นด้วย แก้แพ้นะคะ ใครออกแดดแสบแดงผิวแสบๆก็จะลดอาการแพ้ด้วย อ่าถัดจากนั้นนะคะ กันแดดยังจำเป็นมากๆ อย่างเกดออกมาข้างนอกหญิงก็ทากันแดดด้วย แต่พอกลับไปเราก็ต้องซ้ำกันแดดมาร์กก่อนนอนไปเลยค่ะ ด้วยตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้มาร์กหน้าก่อนนอนแล้วหน้านุ่มชุ่มชื้น ฟื้นฟูดีสุดๆเลยนะคะ ก็แนะนำกันค่ะกับ KETHY และที่สำคัญคุณออกมาแบบนี้อย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะๆนะ เพื่อให้ผิวของเราไม่แห้งตึงในระหว่างวันด้วย แล้วก็อย่างเกดเองเนี่ยเห็นไหมคะมีหมวก หมวกก็จะช่วยบังในเรื่องของแดดด้วย เพราะเราจะต้องใส่แมสอยู่แล้วก็จะปิดบังข้างหน้า แล้วก็มีตรงนี้ในในการบังแดดในส่วนของหน้าผากด้วย ก็เสื้อก็ใส่เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ ป้องกันผิวได้จากแสงแดดค่ะ ด้วยความรักความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากด้วยค่ะ จากวัดตะโกมาไหว้หลวงพ่อรวยกันนะคะ เมื่อกี้เดินผ่านได้ยินเสียงตรงนี้ก็จะมีน้ำตกไหลเลยอ่าเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ